ตามต่อกันที่ผลมวยไทยศึก RWS กันบ้างนะคะสำหรับเพชรเดชเพชรยินดีอะคาเดมี่ค่ะที่เอาชนะปังตอพอหลักบุญคว้าแชมป์ซูเปอร์ฟลายเวทได้สำเร็จนะคะสำหรับเพชรเดชเพชรยินดีอะคาเดมี่ประสบความสำเร็จในการแก้มือเอาชนะคะแนนเสียงข้างมากเหนือปังตอพอหลักบุญคว้าแชมป์ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินไปครองค่ะ การชกครั้งนี้ค่ะเป็นการพบกันครั้งที่ 5 ของทั้งคู่นะคะโดยก่อนหน้านี้เพชรเดชเคยเอาชนะมา 3 ครั้ง แพ้ไป 1 ครั้ง เปิดฉากมายกแรกเพชรเดชเป็นฝ่ายเดินลุยใช้หมัดผสานแข้งขวาได้อย่างแม่นยำค่ะขณะที่ปังตอสวนกลับด้วยลูกเตะและหมัดเข้าลำตัวเป็นภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าเพชรเดชทำได้ดีกว่าจบยกแรกก็เป็นฝ่ายที่ทำคะแนนนำไป ในยกที่ 2 ทั้งสองฝ่ายเปิดเกมแลกอาวุธกันดุเดือดเลยค่ะเพชรเดชต่อยหมัดขวาเข้าเต็มหน้าจนปังตอล้มลงถูกนับ 8 ค่ะแต่ว่าปังตอก็เอาคืนได้ทันควันส่งเพชรเดชล่วงลงให้กรรมการนับเช่นกันทำให้สถานการณ์กลับมาตึงเครียดและคะแนนก็สูสีกันด้วยเข้าสู่ในยกที่ 3 และ 4 ปังตอเป็นฝ่ายเดินเร่งเกมตัดลำตัวแท่งเข่าและปะทะวงในอย่างต่อเนื่องทำให้สถานการณ์พลิกกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบขณะที่เพชรเดชยังคงอาศัยแข้งขวาและจังหวะโต้กลับประคองตัวไว้ และในยกสุดท้ายเพชรเดชเองก็เร่งเครื่องเต็มที่ค่ะต่อยปังตอร่วงและถูกนับเป็นครั้งที่ 2 ก่อนที่จะถอยคุมเกมดักเตะดักต่อยไม่เปิดโอกาสให้ปังตอไล่ทำแต้มได้ถนัดจนจบครบ 5 ยกผลการแข่งขันกรรมการรวมคะแนนให้กับเพชรเดชชนะด้วยคะแนนเสียงข้างมาก 48-46 48-46 และ 47-47 ทำให้เพชรเดชคว้าแชมป์ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ในเวทีราชดำเนินไปได้ค่ะ